มจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนสักอนเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเป็นฉันแค่คนเดียวมันพรายมันดีจริงจริงเธอเหมือนหนวสิงเปลี่ยนเป็นคนละคนเธอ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 รักกันที่เวทมนตรือว่ารักกันที่ใจหน้าตาฉันมัน be